ยังอยู่กันที่จักรวาลของทาง Marvel Studio นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่มีการเปิดเผยมาเมื่อเร็วๆนี้นี่เองนะฮะ ไม่นานนี้ครับผมมีการเปิดเผยว่าเราเนี่ยจะได้เห็น Robert Downey Jr. ที่จะกลับมารับบทเป็น Tony Stark อีกครั้งหนึ่ง Film Force SHOT NEWS ตอนนี้นะครับมีการยืนยันแล้วนะฮะว่า Robert Downey Jr. เนี่ยจะกลับมารับบทเป็น Tony Stark อีกครั้ง และยังเป็นผู้นำกลุ่มอิลูมินาติครับผมที่จะออกมาในภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ด้วยเหมือนกันนะฮะซึ่งเป็นที่ฮือฮากันมากเลยนะครับว่านักแสดงอย่าง Robert Downey Jr. เนี่ยหลังจากที่มีการสละชีวิตตัวเองโดยการดีดนิ้วเนี่ย snap ไปทีนึงเพื่อที่จะกอบกู้จักรวาลของ Marvelverse เนี่ยให้ทุกคนรอดพ้นจากภัยพิบัติอย่างธานอสได้เนี่ยฮะตัวของ Tony Stark มันตายใช่ไหมครับในจักรวาลของ เอ็ม ซี ยู เนี่ย Tony Stark ตายแล้วแต่ตัวละครตัวนี้ครับตัวละครที่จะเป็น Robert Downey Jr. คนนี้ จะเป็น Tony Stark ตัวใหม่อ่าจะเป็น Tony Stark คนละคนกันคนละตัวละครกันนะครับที่จะออกมาแล้วก็เป็นผู้นำของกลุ่มอิลูมินาติด้วยซึ่งตอนนี้นะฮะทาง Robert Downey Jr. เนี่ยได้ออกมาพูดอีกว่า Tony Stark ในเวอร์ชันนี้จะมีนิสัยที่แตกต่างออกไปจากเดิมอย่างมากครับเขาจะมีความหลงตัวเองอย่างมากมีความเจ้าเล่ห์และไม่เชื่อใจใครเลยในทีมครับทำให้ในจักรวาลนั้นเนี่ยไม่ได้มีทีมอเวนเจอร์ขึ้นมานั่นเองแต่ในจักรวาลนั้นก็มีทีมอิลูมินาติมาแทนนะครับที่เป็นทีมรวมคนที่มีความฉลาดที่สุดในโลกอยู่ด้วยกันนะครับทีมอิลูมินาติมีใครบ้างล่ะมีไอออนแมนมี ชาลส์เซเวียร์ Professor X ใช่ไหมครับที่มีการยืนยันแล้วว่าแพทริกสจวตจะมาเล่นใน Doctor Strange สอง มีเนมอร์ มี Doctor Strange ตอนนี้เนี่ยไอ้กลุ่มอิลูมินาติเนี่ยตัวละครที่โผล่หน้าออกมาเนี่ยมันยังมีไม่ครบนะครับมันโผล่หน้าออกมาที่เห็นในจักรวาลของ Marvel Studio เนี่ยมันเห็นแค่สามตัวครับนั่นก็คือตัวของ Iron Man Black Bolt แล้วก็ Doctor Strange ซึ่ง Iron Man ตายแล้ว Black Bolt ก็เหมือนซีรีส์จะไม่ได้ไปต่อก็เลยทำให้เราไม่รู้นะครับผมก็ยังไม่ดูไอ้ Inhuman เออ Inhuman เลยตอนนี้พูดถึงกลุ่ม Illuminati แล้วกันพูดอีกรอบหนึ่งนะครับกลุ่ม Illuminati เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยตัวละครหกตัวละครที่เป็นผู้ที่ฉลาดที่สุดในโลกนะครับคนแรกเลยก็คือ Iron Man ครับผม Tony Stark นะฮะคนที่สอง Doctor Strange ครับคนที่สาม Professor X ครับ Charles Xavier คนที่สี่ Reed Richards ครับ Mister Fantastic นะฮะไอ้ยางยืดนะครับจาก Fantastic Four นะฮะมี Black Bolt นะฮะราชาแห่ง Inhuman นะครับแล้วก็มี Namor นะฮะเป็นเหมือนราชาแห่งโลกท้องทะเลนี่คือหกคนที่ฉลาดที่สุดในจักรวาลก็ว่าได้นะครับมารวมกันเป็นกลุ่มอิลูมินาติเพื่อที่จะปกป้องภัยพิบัติที่ คนธรรมดาหรือแม้แต่อเวนเจอร์ไม่สามารถที่จะต่อกรได้ ผมมีพูดถึงทฤษฎีที่กลุ่มอิลูมินาติกลุ่มนี้จะกลับมานะครับในจักรวาลของ Marvel Cinematic Universe แล้วเนี่ยว่ามันเป็นแบบไหนนะครับผมเคยพูดเอาไว้ว่าไอ้วันด้าเนี่ยเขาอาจจะทำเหตุการณ์ House of M ขึ้นมา แล้วเหตุการณ์ House of M เนี่ยมันทำให้วันด้าเนี่ยใช้พลังแล้วกลายเป็นตัวร้าย แล้วทีนี้ครับพอวันด้าใช้พลังแล้วกลายเป็นตัวร้ายเนี่ยกลุ่มอิลูมินาติจึงต้องมารับมือกับเรื่องนี้เพราะว่า มันเป็นปัญหาที่จะส่งผลกระทบต่อพหุจักรวาล Doctor Strange จึงต้องไป ตามช่วยเหลือแล้วก็ช่วยแก้ไขกับกลุ่มอิลูมินาติกลุ่มนี้นั่นเองเนื้อเรื่องที่ผมคาดเดาว่าใน Doctor Strange สอง จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เห็นว่านะครับว่า Doctor Strange ภาคสองนี้เนี่ยตัวละครอย่างอเมริกาชาเวสเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มันข้ามมิติได้ฟับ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 เนี่ย จะเป็นตัวละครที่มีบทหลักมีประเด็นหลักอยู่ในเรื่องด้วยมีความสำคัญมากต่อเนื้อเรื่องภาคนี้รอคอยดูรอคอยดูว่า Robert Downey Jr. ในเวอร์ชันที่หลงตัวเองมากกว่านี้จะเป็นแบบไหน <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย Robert Downey Jr. ตัวละครอย่าง Tony Stark เนี่ยแกก็มีความหลงตัวเองพอสมควรนะก่อนที่จะมีทีมอเวนเจอร์เนี่ย แกหลงตัวเองมากเลยนะครับจน จนทีมอเวนเจอร์ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย Tony Stark จึงเพิ่งเริ่มที่จะเข้าใจว่าตัวเองไม่ได้เก่งไปซะทุกเรื่องแล้วก็ยอมให้กัปตันอเมริกาเนี่ยเป็นผู้นำทีมอเวนเจอร์ เนื้อเรื่องมันเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับต้องรอคอยดูนะครับสิ่งที่คนหลายๆคนคิดถึงนะฮะสิ่งที่คนหลายๆคนคิดถึงคือ Robert Downey Jr. จะมารับบทเป็น Tony Stark อีกครั้งหนึ่งซึ่งหลายๆคนน่าจะได้เห็นในครั้งนี้แน่นอนนะฮะสำหรับใครที่เป็นแฟน Marvel Studio ผมว่าเรื่องนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ภาคเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าดูขึ้นทุกวันทุกวันว่ะสำหรับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ภาคนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel